สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ อ่ามื้อนี้ พามาชม ความผิดพลาด ของผมนะครับ คือมื้อนี้ มาพามาชมแม่แลนเลดนะครับ นี่เป็นแม่แลนเลด เลือดร้อยนะครับ หรือว่าแม่ แลนเลดพันธุ์แท้นะครับ ชุดชุดนี้ให้ลูก ให้ลูก สี่ตัวนะครับ คือแม่นี่เขาได้ ตอนผสมครั้งแรกนะครับ ผม ได้ไป รับน้ำเชื้อ ไอ้ พ่อพันธุ์ลาดใบมา ผมว่าสิจะเฮ็ดเป็น สองสายนะครับ สำหรับแม่นี่ คือผสมไปแล้ว ผสมผสมไปแล้วรอบนึงนะครับ แล้วก็เขามีปัญหา เอ่อเรื่องมดลูกนะครับ ผสมไปแล้ว พอครบรอบมือ มือกลับสัตว์นะครับ เขามีมีหนองออกมา มีหนองออกมาที่นี่ผมก็ได้ทำการล้างมดลูกนะครับ นะครับลูกเขา ทำการล้างมดลูกเสร็จ แล้วก็ รอบขามรอบสัตว์มารอบหนึ่งผมก็ได้ เอาพอดูล็อกไปผสมนะครับ พอผมผสมไปหลอดหลอดแรกนะครับ ช่วงเช้า ผมเห็นมีเหมือนจะมีหนองออกมานะครับ พี่น้องครับ เหมือนจะมีหนองออกมา ตอนรอบค่ำนะครับ ผมก็เลยบ่ผสมซ้ำ ผมก็เลยบ่ได้ผสมซ้ำ ที่นี่รอบแรกผมก็เลย บ่ผสม ผมก็เลยทำการล้างมดลูกไปเลยนะครับ แล้วก็ฉีดยา ตามยาปกตินะครับ แล้วผม คิดว่าจะล้างแล้วก็ ค่อยผสมอีกรอบรอบที่หลังนะครับ ที่นี่ พอดีเขาบ่บ่กลับสัตว์นะครับฮอดจนฮอดมื้อ มื้อคลอด เขาได้แล้วก็ได้คลอดลูกออกมา ได้ ได้สี่ตัวนะครับ ผมก็คิดว่าให้ให้เขา ให้เขาบ่ติดนะครับ แต่ว่าบังเอิญเขาผัด ผัดติดติดมาได้ลูกสี่ตัวนะครับ ก็เลยได้เป็น หมูสองสายครับสองสายคือ แลนเลดดูล็อกนะครับ ให้ลูกมาสี่ตัวนะครับ ความผิดพลาดของผมในรอบนี้นะครับ แต่ว่าก็ได้ผสมไปหลอดหลอดหนึ่ง ผมก็นึกว่าจะจะบ่ติดนะครับ เพราะว่าทำการล้างมดลูกใน ในมื้อนั้นเลย ในตอนแรกนะครับ ผสมหลอดหนึ่งไปตอนเช้าตอนแรกผมก็ เห็นเหมือนจะมีหนองผมก็เลยล้าง ก็เลยได้ได้ลูกมาสี่ตัวนะครับ ชุดนี้คลอดตอนวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะครับสิบเจ็ดมกราคมหกหกนะครับ รอบนี้ผมก็จะเลยเลยว่าจะ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ตอนนี้เขาก็จะเป็น เดี๋ยวให้เขายานมก่อนครับ ว่ามดลูกเขาจะดีบ่แต่ว่าผม คิดไว้ในใจว่า ต้องได้ทำการล้างมดลูกอีกรอบนะครับ เพราะว่าผมเห็น สามสี่มื้อ จะมี มีเหมือน ไอ้ของเสียดำๆออกนะครับ เหมือนจะเป็นโรคข่างประมาณนี้นะครับ แม่นี่ผมฉีด ไอ้ออกซิโตซินหรือว่าเป็นยาเร่งคลอดนะครับสองรอบ ก็ยังมีการตกค้างอยู่นะครับ นี่คือข้อผิดพลาดนะครับ แต่ว่าลูกลูกเขาก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีครับ เพราะว่ามันมีมีหน่อยโตนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอบต่อไปเข้ามา ผมจะมาแก้ไขนะครับ ผมต้องล้างมดลูกก่อน ค่อย จะผสม รอบแรกผมจะผ่านก่อนนะครับ ผ่านแล้วก็ผมจะล้าง ล้างรอบต่อไปผมจะทำการผสมนะครับ แต่ว่ามีมีตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งนะครับหนึ่งตัว ผมเช็คแล้วว่ามี มีสิบสี่เต้านะครับ น่าจะเป็น น่าจะเป็น ทำเป็นแม่พันธุ์ใดนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ ตัวอย่าง ที่หลังหมูนะครับ เต้านมสิบสี่นะครับเต้านมสวยอยู่ครับ แต่ว่า จะมี จะบ่เป็นสองสาย แล่นลาดนะครับ จะเป็นสองสาย เอ่อแล่นเลดดูล็อกนะครับ จะจะประมาณนี้ครับ แต่ว่าจะบ่มีด่าง แต่ว่าถ้าถ้าจะเก็บไว้ เราต้องผสม เป็น ลาดไว้ นะครับ เพื่อจะให้เป็นสามสายนะครับ นะครับ พอดีผมมีมีพอ พอลาดไว้หนึ่งตัวนะครับ เพื่อจะ เอามา ทับแล้วก็จะให้เป็นหมูสามสายได้นะครับ แต่ว่าหุ่นก็จะบ่ยาว บ่ยาวส่ำแบบเฮามาผสมพอ ลาดไว้นะครับสำหรับแม่ แต่ตอนนี้คือเป็นการช่วงในการฝึก ฝึกพ่อพันธุ์เฮาอยู่นะครับ แต่ว่ายังใช้งานบ่ทันได้ เขายังบ่ทันได้รู้จัก ไอ้ บ่ทันรู้จักวิธีแทงเดือยนะครับ เราก็จะฝึกไปเรื่อยๆ เพราะว่าอายุเขาก็ยังน้อยอยู่ครับ ประมาณ หกเดือนกว่านะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ พี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ